สวัสดีครับ ร้าน WYSIWYG นะครับ WYSIWYG Thailand นะครับ ตั้งอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ วันนี้มา ทำคลิปเกี่ยวกับการ unboxing นะครับ แกะกล่องลองเล่นของใหม่นะฮะ วันนี้เรามีของมา 1 ชิ้นนี่หน้าตาอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ มาส่งมาจากไต้หวันเลยนะครับ Nuprime IDA-8 นะครับ วันนี้เรามา unboxing ให้ดูกันว่าเปิดกล่องแกะกล่องเป็นยังไง กล่องหน้าตาสวยงามนะครับ นี่มีหูจับนะครับ ตัวนี้เป็น Integrate Amp นะครับ หนักประมาณ 7 กิโลนะครับ ก็มาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะวันนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มาถึงครั้งแรกเลยอ่ะก็เดี๋ยวดูจากตรงนี้นะครับ มันจะมีสลัก อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแกะกล่อง แกะกล่องเปิดกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไร อยู่ในกอไผ่บ้างนะฮะ โอเคเป็นกล่องอย่างนี้ข้างในเขียน Nuprime นะครับ ดูสิ โอ้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เปิดกล่องมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมมันเขียนว่าNuprime IDA-8 นะครับ Ultra Low Noise Class AD Integrated Amplifier with DAC and Wireless Port นะครับเนี่ยได้ให้ดูหน้าตากล่องก่อนนะฮะ ปั๊บนี่โลโก้ Nuprime คอนเซ็ปต์ของ Nuprime นะครับ เขียนง่ายๆเลย Beyond Ordinary คือ เหนือชั้นไปกว่าความธรรมดานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับว่า IDA-8 มันทำอะไรได้บ้าง นะครับ ID8 นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็น Integrate Amp นะครับ มีช่องต่อ ลำโพงนะครับ ชัดเจนนะครับ สามารถต่อ Sub Out ได้นะครับ1ลูกนะครับ แล้วจากนั้นสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wi-Fi นะครับ เล่นเล่นผ่านตัวนี้เลย Input มี USB นะครับ Input มี ตัวสัญญาณดิจิตอลที่เป็น หัว optical นะครับ มีต่อ coax ได้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ตัวนี้สามารถต่อหัวที่เราเห็นนะครับเป็น หัว RCA นะครับ เป็นต่อเข้าช่องนี้ครับ เป็นพวก CD Blu-ray นะครับ DVD player ต่อเข้าช่องนี้ได้เลยนะครับ จากคอมพิวเตอร์เข้ามาเป็น USB หรือต่อพวก NAS นะครับ ก็ต่อเข้ามาในช่องนี้เลยเป็น USB input นะครับ ตัวนี้จะเป็น USB เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นหัว USB type แบบไหนนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยตัวสัญญาณดิจิตอลนะครับ ก็เข้ามาช่องนี้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ coaxial แล้วก็สายเป็น optical สาย optical มันจะมีไฟสีแดงๆนะครับอยู่ แล้วก็ต่อเป็น speaker out นะครับ ต่อ subwoofer ได้ ก็เรียกว่าฟีเจอร์ครบครันนะครับในตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ข้อดีของตัวนี้คือว่าเล่น สัญญาณนะครับเล่น PCM ได้ถึง 384 นะครับแล้วก็ DSD ได้ถึง 256 นะครับตัวนี้นี่คือเรียกว่า ภาค DAC เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในส่วนตัวนี้ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาใส่ ตัว Audio Grade Power Supply นะครับเป็น Audio Grade นะครับ คืองานของ Nuprime นะครับทุกชิ้นเนี่ย เท่าที่ทุกคนฟังมานะครับเรียกว่าเป็นเกรด ระดับ Audiophile ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะนั่นคือว่า ไต้หวันตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ผลิตนะครับ เครื่องเสียงราย สำคัญระดับต้นๆเลย คือจริง ๆ แล้วไต้หวันเนี่ยเรารู้จักกันในนักหนักของผู้ผลิต คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เมนบอร์ดอุปกรณ์ต่างๆ ส่งออกทั่วโลก แต่ตอนนี้ด้วยความว่าศักยภาพของไต้หวันไม่ได้มีแค่นั้นแล้วนะครับ ตอนนี้คือเขาก็พัฒนาตัวเองนะครับ ให้มาทัดเทียมในระดับโลกคือค่อยๆ สร้างแบรนด์นะครับ แล้วก็ สร้างสะสมประสบการณ์นะครับมาเรื่อยๆ เพราะนั้นคือว่าตัว Nuprime เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอ่ะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วว่า แบรนด์พี่ใหญ่นะครับหรือแบรนด์แม่เนี่ยก็คือ NuForce ที่ดังในอเมริกามากนะครับ เพราะนั้นคือว่าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นแบรนด์ลูกแล้วก็ มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกแบรนด์ลูกที่ เราซื้อหากันง่ายง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองแกะกล่องดูนะครับ กล่องก็ดูดีสวยงามนะครับอ่ะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้แกะสติกเกอร์ กันสักนิดหนึ่งนะครับ แกะ กัน ที่สติกเกอร์ อ่ะโอเค อ่ะเปิดกล่องมาแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณ อย่างนี้อ่ะท่านแทนมีโฟมอยู่อันหนึ่งว้า นะครับข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ มีคู่มือนะครับ ก็ลักษณะของคู่มือเขาก็จะพิมพ์สวยงามนะครับ นี่ Nuprime IDA-8 นะครับ มีคู่มือวิธีการต่อการบอกคอนเซปต์นะครับว่าต่อแบบไหนต่อยังไงหมุน volume ยังไงนะครับ มีรีโมทคอนโทรลโอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็พวก Nuprime เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องของระบบไฟนะครับเขาจะทำระบบไฟเนี่ยเป็นทุกอย่างจะเป็น ultra low noise เพราะนั่นคือว่าเมื่อ noise มันน้อยเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้ขึ้นมาคือ รายละเอียดของเสียงนะครับอ่ะไปดูซิ ในกล่องนี้มันเป็นอย่างนี้มันพอเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชม โอเค อ่ะผมตั้งอย่างนี้แล้วกันนะ พอเห็นอยู่นะอ่ะเราจะดูเอิบแกะออกมาเกาะวางข้างๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี ดู นี่ integrate ตัวแค่นี้เองท่านผู้ชม7กิโล นะครับ7กิโล เท่านี้ ไซส์เท่านี้เองอ่ะเดี๋ยวแกะ พลาสติกสักนิดหนึ่งนะครับ ผมแกะอย่างนี้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยนะครับ นี่ก็แกะไปด้วยกันนะนี่พลาสติกที่เพิ่งแกะใหม่ๆนะครับของมันเพิ่งส่งมาถึงมือเลยฮะ เราก็เลยทำคลิป ไหนๆก็ทำไหนๆจะแกะแล้วเราก็เลยทำคลิปมาดูความสวยงามโอเค นี่เป็นไงความสวยงามนะครับท่านผู้ชม ดูหน้าตาก่อนนะฮะ ผมไม่มีตัวแท่นเลื่อนนะแท่นหมุนนะผมก็เลยใช้มือหมุนให้ดู ก็แมนนวลนิดๆนะครับโอเค นี่สติกเกอร์จะบอกเลยว่าก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับให้เช็ค ก่อนว่า voltage ของเราเนี่ยมันเป็น voltage อะไรในนี้จะเขียนบอกไว้นะฮะ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆมันจะเขียนไว้ว่านี่กล้อง มันไม่ยอมปรับโฟกัสโอเคมันก็จะเขียนว่ารองรับได้ทุก ระบบนะครับ อ่ะ ฮึบ เป็นแบบนี้ ปรับโฟกัสสักนิดนึงโอเค ตะกี้อธิบายไปแล้วนะครับเรื่องขั้วนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็จะมาดูกันแบบตัวเป็นๆนะครับ ตัวเป็นๆว่ามันเป็นยังไงก็คือว่าตัวนี้ก็คือใช้สายอัปเกรดสายไฟได้นะครับ3ช่องตอนนี้สายไฟเสียงดีคุ้มค่าก็มี VBox Audio นะฮะ สวิตช์ปิดเปิดนะครับมีใส่ฟิวส์ได้นี่อัปเกรดได้อีกนะครับนี่ขั้วลำโพงนะครับ พอมองเห็นไหมครับขั้วลำโพงก็ถือว่าเป็นงานเกรดไม่ธรรมดานะครับ หมุนได้ ใส่สายไฟใหญ่ประมาณเบอร์ 4ได้สบายๆนะครับ เบอร์ 4 เบอร์ 6 ยังพอยัดได้อยู่นะครับแล้วก็มีขั้วบานาน่า โอเค นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต่อช่องเป็น sub out อย่างที่อธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็มีช่อง RCA นะครับเป็น RCA input เข้ามาได้นะครับแล้วก็ต่อ USB input ได้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดมี เนี่ยจะเห็นหน้าตาปุ๊บจะออกเลยว่าใช้ USB type ไหนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น USB เสียบได้เหมือนกัน สามารถต่อดิจิตอลได้ coax ได้นะครับแล้วตัวนี้ก็สั่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi ได้เช่นกันนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าครบครันนะครับ ตัว integrate ตัวจิ๋วแค่นี้เดี๋ยวให้ดู ที่ก้นหน่อยโอ้โหดูงานนะครับ ดูงานนะครับ นี่ตอนนี้มันจะเขียนไว้230 โวลต์นะครับ พอเห็นเนาะ โอเคดูก้นงานเขานะครับ ทำมาดีทีเดียว เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ให้ดู นี่ อ๋อมันกลับหัวอ่ะผมกลับด้านอีกด้านนึงด้านนี้ นี้เขาก็จะบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว integrate นะครับสีดำนะครับ ก็แท่นวางเป็นยางนะครับ ก็ทำออกมาเรียบร้อยคืองานมันออกมาเรียบร้อยมากนะครับเรียบร้อยแล้วก็สวยงาม ถ้าเกิดถามว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นี่ราคา 44,000 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะดูให้ว่าโปรโมชั่นปี 2021 นะครับรับปีใหม่เนี่ยควรจะมีอะไรบ้างโอ้ปุ่มหมุนลื่นมากเลยท่านผู้ชม หมุนดีครับเนี่ยมีแค่นี้เองดิจิตอลสุดๆแล้วก็เดี๋ยวมีรีโมทนะครับเดี๋ยวลองดู accessory นิดนึงในกล่องนะครับ นี่หน้าตารีโมทเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผม ขยับไปข้างๆอย่างนี้ ครับอย่ามานั่นนี่ก่อน จะได้เห็นชัดๆ จะดูในกล่องนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ให้ก็จะมีรีโมทนะครับ จะมีรีโมทวางไว้อย่างนี้นะครับรีโมท มีสายไฟ นะ มีสายไฟ มี ถ่าน ไฟฉายให้ หรือแบตเตอรี่เนี่ยเรียกถ่านไฟฉายมันดูโบราณเนาะ เรียกว่าแบตเตอรี่แล้วกันนะครับ มีนี่สาย USB นี่ไงที่เราบอก นะครับ type นี้ ผมก็ไม่แม่น SPECS ด้วยสิว่า type นี้เขาเรียก type อะไรแต่ว่ามันเป็น type ที่ใช้ทำการส่งข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดใครมีฮาร์ดดิสก์นะครับมีฮาร์ดดิสก์ docking ก็เสียบตรงได้เลยนะครับหรือใคร มีฮาร์ดดิสก์ที่เป็น ตัวเสียบนี่อันนี้ในกล่องอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองดูซิมันเป็น อ๋อนี่ โอ้สายเป็นสายUSB นะครับเป็นอะแดปเตอร์ ทำมาเป็นแบบอะแดปเตอร์แข็งนะ แปลกดีท่านผู้ชม อะแดปเตอร์แข็งผมว่าสายนี้ข้างในเนี่ยน่าจะแข็งน่าดู นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสายที่ใช้ เป็นอะแดปเตอร์โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวนะนี่อะไรอีก นี่มี dongle รับสัญญาณนะครับเพราะฉะนั้นคือว่าอันนี้ เป็นการบอกเลยว่าถ้ามี dongle อย่างนี้เนี่ยรับสัญญาณผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ โอเควันนี้ก็ คร่าวๆนะครับและเดี๋ยว คลิปหน้าจะเอาเสียงตัวเป็นๆมาให้ฟังนะครับว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Nuprime ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเอา อุปกรณ์ออกมาวางให้ดู ว่ามีของดังต่อไปนี้นะฮะ แต่หัวนี่จะเป็นหัวแบบเขาเรียกว่า EU type นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ใช้ต้องถ้าบ้านก็คือจริงๆแล้วมันไม่มีขา ground นะครับถ้าเป็น EU type แสดงว่าตัวนี้ แต่ท้ายนี่เป็นอย่างนี้เพราะนั่นคือ EU เขาจะไม่มี ground นะท่านผู้ชมถ้าบ้านเราก็เปลี่ยนสายไฟใหม่เป็นสายแบบเขาเรียกว่าปลั๊กแบบ US นะครับคือปลั๊กแบบอเมริกาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะเอาเสียงมาให้ลองฟังนะครับว่าเสียงตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับทุกคนอ๋อด้านหลังนี่ชุดด้านหลังนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็น monoblock นะครับ X650 นะครับ จาก Pass Lab ตัวนี้เป็นตัวในตำนานเลยลำโพงเป็น Magico S5 นะครับ Pre Audio Research ที่สำคัญคือตัวนี่ ที่สำคัญคือตัวเจ้า Go Note Go Note อยู่ด้านบนนะครับ พอเห็นไหม Go Note นี่นะครับเป็น DAC Streamer ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ ก็ถ้าสนใจเรื่อง Streaming Music ได้ตอนจริงก็ติดต่อมาทางที่วิทวิกได้เลยนะครับ เรามีของดีๆ ของเด็ดๆเรานำเสนอให้อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้า สวัสดีครับ